ทักทายพ่อแม่พี่น้องครับ ที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 15 ครับพี่น้อง กุมภาพันธ์ 2569 ครับพี่น้อง สนามบ้านนางัวครับ มื้อวันอาทิตย์ครับพี่น้อง เป็นอีกนัดหนึ่งครับ สนามหนึ่งที่คนหลายกว่างัวครับ มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู
บ่เป็น สิมาอีกอยู่มื้ออื่นน่ะ
<laughs>
ตลาดนัด
อัน
ให้ 2,000
พากันเบิ่งหยังก่อนนี่
4,000
โอ้ ว่าซั่นว่า
มันมีอยู่
เออ
เออ จะได้ 4,000 หม่อง
รุ่นเก่าเพิ่นคุยกัน มานบ่พ่อท่าน
มาน มาน
จักเดือนแล้ว
มีในท้องพร้อม เพราะว่าเพิ่นสมโต
ได้จักเดือน
เขาเส้นบ้านกุนขาม
โอ้
ผู้เส้น
พ่อพันธุ์ใหญ่ครับ
แม่นแม่น
ได้โดนปานใดล่ะ จักเดือน
เพิ่นว่าเดือนเมษานี่คือออก
ห้วย กุมภา มีนา เมษา อีก 2 เดือน
2 เดือน
ครับ ออก ประมาณ 7 เดือนครับ
แม่น
มานใหญ่ล่ะพี่น้อง มานแก่ แม่น ครับ
งัวแม่สาวมานแรก
ท้องแรก
ท้องแรก
ครับ สูงสิประมาณ 135 บวกครับ แม่นี่ เครื่องดำ เปิดอยู่เท่าไหร่พ่อท่าน
เอิ้น 25 เด้
แม่มานประกัน
แม่น ประกันพร้อม
25 ต่อได้จักหน่อย
ต่อได้นิดเดียว
ครับ
อย่าไปต่อหลักหมื่นเด้
<laughs> เอาเบอร์โทรนะครับ
086
086
084
084
9002
9002 พ่อท่าน
ครับผม
เอาขอบคุณครับพ่อท่าน
ครับ สวัสดีครับ
ฝากแม่มาน
ครับ ครับ
นั่นผู้สิต่อหลักหมื่นนั่น เสื้อลายๆ นั่น
ย้อนแต่ผู้เดียวนี่น่ะต่อหลักหมื่นนี่
เออ
บ่ต่อคือบ้านคือเมียบ่ต่อหลักหมื่น
เออ ไว้มันจังได้
ต่อจักหมื่นหนึ่ง
มันจังได้กำไรหลายเนาะ ว่าทินไปข้างหน้า
มาไปไหนจะ
ต่อหน่อยหลายมัน <laughs> กำไรบ่หลาย แม่มานครับพี่น้อง ท้องบักใหญ่เลย เองเลงเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นเวียดมาเนี่ย เวียดก็ลูบใส่เด้นี่พี่น้อง
ไปหารักก็ งาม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 มุ่นงาม
ครับ หางเกือบ
แข้งขาดีหมด
ครับ ประกันท้องประกันตำหนิให้ หางดี เอ้า ฝากพี่น้องครับ แม่มานพี่น้อง นี่จุ่มนี่ของแท้ คนหลายกว่างัวของแท้ครับ จุ่มนี่ ว่าหลายแท้ คนอยู่รอนี่ <laughs> พากันเบิ่งอิหยัง โอ้ย งัวคือจังบ่หลายปานใด คนคือหลายแท้อยู่รอนี่ เพราะว่าอันหุ่มเบิ่งสิปล่อยงู หุ่มเบิ่งงัวเล่พี่น้อง พากันต่ออยู่ โอ้ แม่ลูกบ่
ไว้เอา ผู้เพิ่นจะไปเลี้ยงนี่ นี่ เพิ่นจะเอาไปเลี้ยง
ผู้สิต่อ เข้าคิว
อันนี้
ฮ้อยวน
ฮ้อยวนหาเพิ่น
13 กับเท่าใดก่อเพิ่นว่า 13 กับ 20
โอ้ย
33
เอาพันได้บ่ได้
เล่ครับพี่น้อง งาม โอ้ งามงาม เพิ่นว่าเป็นแม่ลูกครับ ตัวเทิงน่ะ 20 ครับ 20,000 พี่น้อง ตัวนี้ 13 ครับ ตลาดกำลังต้องการแฮงครับพี่น้อง สายขุน เลือดชาโลเล่นี่พี่น้อง พี่น้องเขากำลังหุ้มต่ออยู่ ผมว่าพากันหุ้มเบิ่งกันสิปล่อยงู <laughs> เบิ่งฮ้อยเบ้นครับพี่น้อง เพิ่นได้สายเนื้อสายเลี้ยงมาครับ สามแม่บ่
ผมเอามาสี่ครับ
สี่
สาม สี่ แต่ว่าขายสอง ขาย
ตัวนี้ปล่อยแล้ว
ครับ
ยังตัวใดเกาะ
ยังโค้งนั่น
ยังแม่เฒ่า แม่บีบ เอ้า เบิ่งบีบหน่อยครับพี่น้อง แม่นางหน่อย นี่เพิ่นเป็น เดี๋ยวพี่น้องสิว่างัวหางดอกครับ เพิ่นเป็นพันธุกรรมของเพิ่นเด้อพี่น้อง บีบมาสเตอร์ครับ นางน้อย สูงก็สิประมาณเมตร 20 หน่อยๆ เนี่ย เอ้า บ่อยากเป็นเสือก นางน้อยครับ กำลังพีมันลั่นพี่น้อง เปิดเท่าไหร่เบน บีบหน่อย
หม่องผมสิเอาเลยครับ บ่ต้องเปิด ผมสิเอา 12
12 ครับ ราคาอยู่นี่เนาะ
ครับ
อยู่สนามนี่ ได้ส่งกับจังว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อมาแพงอะนะ
มันบีบหรือเล่เนาะตัวนี้
บีบครับ
บีบเนาะ
ครับ
ครับ เห็นหางขาวๆ ผมก็สงสัยพี่น้อง เอาสายขุน สายขุน สายโค้ง สูงประมาณ 140 เท่าไหร่แม่เฒ่า แม่เฒ่าเปิดเท่า เอาเท่าไหร่
หม่องเอาอยู่กับ 13 ครับ
13 เนาะ อ่ะ สายขุนครับอันนี้พี่น้อง
เพราะว่าผมขุนมาแล้ว
ขุนเนี่ยจักหน่อยแล้ว
ครับ
เออ เอาไปขุนต่อ 13 กับเท่าไหร่ก็ล่ะ
กับ 12
กับ 12 อ่ะ เบอร์โทรละ
082 ครับ
082
22
22
932
932
78 ครับ
อ่ะ ฮ้อยเบนเนาะ มันไปสองตัวแล้วมื้อนี้
หมานทั้งไต่แล้ว
<laughs> เป็นจั่งใดมื้อนี้
จัก
เป็น
มีแต่ซื้อบืนมา
เออ ดันมาแพงแล้ว
แม่นครับ
เออ มาปล่อยตัวมันก็เลย
ครับ
อยากรอดพื้น
ขาด 500 มื้อ
โอ้ สองตัวนะขาดแล้ว 500 เออ เอา
ของเพิ่นเด้อครับ ของพ่อไร่
มื้อวานนี่กำไรดีอยู่ตัว พอได้อยู่มื้อวาน
บ่ได้ขายครับ มื้อวานเอาของใหญ่ไปได้ที่อาบังจุงอะ
โอ้ อันแม่ลูกน่ะเออ
ครับ
ก็เลยได้เอาขึ้นเมือ
ครับ เพราะว่างัวเก่าเจ้าของนะ ขายไปก็ 100,000 แล้ว
เออ
มีตั้งแต่ชุดใหญ่หมดเลย ชุดเล็กบ่มีเนาะ
มีครับ ใบละ 100 คือเก่าครับ ซอยผมนะครับ เซาตัวไหนก็ถืกครับ งวดนี้ก่อนละครับ เซาไปตัวไหนก็ถืก
คนขายลอตเตอรี่อันบ่มีมดลูกเพิ่นบ่ซื้อ เพิ่นว่า ป๋าเพิ่นว่า
รูปหล่อเด้
เออ
บ่ เซาไปตัวไหนก็ถืกครับป๋า
สายพันธุ์หยังล่ะห้อยเนตรนี่แบบนี้ คือทั้งหูทั้งเล่ทั้ง
ลูกผสมเลือด 25
ฮะ
ลูกผสมตัวเลือด 25
เล่บ่
ซาโลเล่สมบราซิลเนาะ
เออ
บ่จะว่า
ออกมาเป็นทรง
เป็นงัวเลือด 25
ครับ
ซาโลเล่สมบราซิล
งัวผู้ครับพี่น้อง
งัวประหลาดเนาะ
บ่ค่อยเห็นเนาะทรงนี่
มันสอดหู มันสอดแม่มันหลาย
ครับ หูออกทั้งแม่ แต่ว่าหน้าตา เอ้ย หูออกทั้งแม่ แม่เป็น
แม่มันเป็นบราซิล
แม่เป็นสายหู ฮินดูบราซิล พ่อเป็นอันซาโลเล่ เออ ออกมาก็เลยเป็นทรงนี้ หลายปานใดล่ะสิเอาห้อยเนตรตัวนี้ โอ้ มันของเจ้า ครับ ครับ
เจ้าอยากได้ 18 นี่บ่ 17 18 นี่บ่
ครับ
เป็นตาซื้อบ่เจ้าวะ เป็นตัวใหญ่นี่
แปลกครับ ผมบ่ค่อยเห็นเนาะ ออกมาทรงนี่ ส่วนมากคันสิเป็นเล่มันก็เป็นเล่ไปเลย คันสิหูก็หูไปเลยจังซี้นะ อันนี้ ครับ
โคตรแห้งโคตรโคตร
ครับ มันอยากออกหูแฮง <laughs> โครงสร้างมันอยากออกหูครับพี่น้อง มันก็เลยจ่อย แต่ถ้างัวทรงนี่เขาเจ้าก็ว่ามันอ้วนยากประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วกันละบ่ครั้ง ลังต่อเพิ่นอยู่บ่ ให้ 1,100 หลักใด หลัก 3 หลัก 3 งัวผู้ งัวผู้มีอยู่ เหลืออยู่ตัวเดียวมั้งครับ ผู้ใหญ่ๆ หลัก 3 พ่อพันธุ์กะสายบ้านๆ กะพอได้ครับพี่น้อง ถ้าเป็นขุนกะเข้าท่าครับ สูง 150 ประมาณครับพี่น้อง ตัวนี้ ของเจ้าบ่ ไอ้คำ ครับ เปิดอยู่เท่าใด เปิดอยู่เท่าใด
เปิด 36,000
36,000
บางคนจะเอา เพิ่นมาเอา 3,000 เลยนะ แต่ว่า
ครับ
ห่างข้างให้
ให้อยู่เท่าใดก็ห่างข้าง
31,000
31,500 ครับ ปล่อยบ่ได้ ครับ บ่ฮอดทุน มีเบอร์โทรบ่ ฝากไว้นะ
081
081
045
045
6054
6054 ฮ้อยคำ ฮ้อย ครับ พ่อพันธุ์ก็ได้ ขุนก็ได้ ครับ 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 ขอบคุณครับ งัวผู้ครับพี่น้อง สายดำ เอาไปทางไหนล่ะพ่อใหญ่แผงนี่ ซื้อนำฮ้อยเนตรแล้ว ปล่อยต่อบ่ บ่ทันได้ปล่อย สิเอาเขาไปเลี้ยง เพิ่นสะออนนั่น ซาโลเล่ครับพี่น้อง แม่นาง ฮอด 13 บ่ สองตัวบ่ โอ้ ทั้งแม่ใหญ่นั่น อ่ะ ได้งัวงามแล้วเพิ่นเอาไปเสี่ยงไว้ เอาไปเก็บไว้พี่น้อง เพราะว่างัวเล่นี่มันอยากหายากครับพี่น้อง แถวเฮานี่มันบ่ค่อยเลี้ยง บ่ค่อยเลี้ยง บ่ค่อยหลายครับ 33,000 สองแม่นี่พี่น้อง ตัวแม่นี่ผมบ่แน่ใจว่ามานหรือจั่งใดครับตัวนี้ เพราะว่ามันอ้วนแล้วก็สอใสครับตัวนี้ 33,000 ครับสองตัวนี้พี่น้อง มันบ่ปล่อย
ขอตัวนะครับ ขอนะเสียไป แกะไปทางควายมือทางไป 200 ไป ขอไป โอ้ รถตัวรถไป 8,300 เสียไป ขอไป มาต่อ เอาแต่เป็น ขอไป ขอตัว
8,300
ขอเลยไป เอา 300 เสียไป เอาขึ้นรถไป ไป ไป ขึ้นรถไป
เขายังหลุด เขายังหนีเกียรติเลย เอา 500 นะ
บอกขอตัวไป ไป แกะไปขายน้ำกันไป ขึ้นรถไป
ค่ากันอยู่ 200
ไป ให้ 8,300 ขอตัวไป ขึ้นรถไป ขอไป เอา 400 ขอไป ขึ้นรถไป ไป ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ
โอ้ ปลาลูกคอก ย่างนำกันไล่ๆ เฮ้ย แม่นบ่นี่ ตัวไหนละฮ้อยพุทธ ผู้น้อย 9,000 พี่น้อง ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว สิเอาเมือเก็บไว้ โอ้ จะเป็นพอซื้อแฮงพี่น้อง 9,000 ผู้น้อยตัวนี้
ไล่ขึ้นเบิดเลยบ่นี่
เอาขึ้นเบิดเลย จักตัวใดเป็นลูกตัวใด
เอาลูกละสิไล่ให้
ให้เบิ่งผู้น้อยครับ
ไป ไป ขึ้นรถไป ไป ไป ขึ้นรถไป ไป
แล้ว แล้วเท่าไหร่ล่ะ
8,500
สองตัวบ่ ครับ แม่ลูก 18,500 โอ้ ตัวใดเป็นลูกตัวใดละฮ้อยนี่ คือ
แดงลูกแดง แยกสีแล้ว แยก
แม่แดงลูกแดง จำปาลูกจำปา โคมเท่าใดเนี่ยล่ะฮ้อย โคมแดงเท่าใด 24,500 แล้วแต่มักสิมักสี เออ
โคมหนึ่งลูกดี
สองแบบสองสไตล์ ทรงลูกดีครับ ลูกตัวแม่ อันหนึ่งลูกตัวผู้ โครงสร้างดีครับ มันผิดแต่สี แม่นี่ สูง 145 โคมละ 24,500 มีเบอร์โทรบ่ฮ้อย ฝากไว้นะครับ
086
086
2323
2323
094
094 ฮ้อยหยังก่อเหรอ
ฮ้อยเชิด
ฮ้อยเชิดเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณครับ งัวเลี้ยงสองโคมครับ ลูกตัวแม่กับลูกตัวผู้ครับ มักชุดใด ต่อเอาครับพี่น้อง เอาผู้น้อยเนี่ยของผู้ใดแม่ออง โอ้ ของแม่อองนี่บ่ รายละเท่าใดล่ะครับนี่
คือคอกเดียวกันนี่อยากได้ 33,500 จ้ะ
โอ้ สามตัว
จ้า
33,500 มันบ่แม่นแม่ลูกแม่นบ่
กะลูกตัวนี้จ้ะ แต่
โอ้
ขึ้นเดี๋ยวนี้บ่ให้มันใกล้
มัน
แม่
มันโคมแม่อันโพด
จ้า มันขึ้นเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ตั้งแต่วาน
พร้อมสมมันเถอะตัวนี้พี่น้อง
คือมื้อขึ้นตั้งมื้อวานนี่ก็สิบ่พอดีอยู่บ่
ครับ ถ้าสมหลอดนี่น่าจะทันครับพี่น้อง ครับ สูงประมาณ 130 นี่แหละพี่น้อง ผู้น้อยสองกับตัวแม่หนึ่ง เปิดอยู่ 33
เปิด 33
ต่อได้เนาะ
ต่อในตลาดเด้อจ้ะนี่ บ่ฮ้องหลาย
อ่ะ คุยกันเบิ่งครับพี่น้อง เอาเบอร์โทรแน่แม่ออง
084 จ้ะ
084
393
393
5164 จ้ะ
5164 แม่อองนะครับเนาะ ขอบคุณครับแม่ออง อ่ะ พิมพ์นิยมครับ อันนี้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่แยกครับ เพิ่นอยากปล่อยเป็นชุดพี่น้อง บรรยากาศวันอาทิตย์สนามบ้านนางัวครับพี่น้อง ของแท้ครับ มันต้องอย่างซี่พี่น้อง บรรยากาศสนามบ้านนางัวครับ เป็นบรรยากาศที่นายฮ้อยเขาเจ้าคุ้นเคย ฮักแพงแบ่งปัน <coughs> บ่มีหยังก็มาครับ มาเลาะเล่น มาคุยมาเว้ากับหมู่กับฝูงครับ หาแนวมาดื่มมาสังสรรค์กัน กำไรขาดทุนก็อีกเรื่องหนึ่งครับ สนามนี่ เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ 12 ตัวนี้เท่าใดละฮ้อยวิทย์ 10 10 สูสีเหรอเนาะ 12 ครับ ฮะ งัวเนื้อเป็นเขียง <laughs> เออ มันฮู้อยู่ดอกตัวนี้